ลุงโคนเหมือนหัวเราะอีกแล้วครับเป็นไงอะ
เป็นไง
โตไหมอู้ย
เอาอะไรขึ้นมาเนี่ยฮะเอาอะไรขึ้น
ตัวนี้ช่อนใหญ่ โอ้ยดู
เอาอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้โห
ก็ไม่อยากจะนั่นเลย
โอ้ย นี่โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้ช่างณเดชน์มา กักล่างทอดแหกับพาลุงโคนนะครับ หมายดั้งหมายเดิมนี่ของลุงโคนเลยครับ <laughs> อยู่ตรงปากคลองนี่แหละ ปิดอู่ตรงปากคลองตรงนี้เนาะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ลุงโคนเข้ามาลงลงเขาเรียกลงโกมนะ ลงโกมแล้วก็อ่อยเหยื่ออ่อยอาหารไว้ครับ นี่ ลงโกมทางอีสานน่าจะเรียกว่าลงก่ำนะแบบนี้ ลงก่ำลงโกมนี่ เสร็จเรียบร้อยก็รอเวลาครับมาเช็คดูว่า ถ้าเริ่มมีปลาเข้าเนี่ยก็จะ มาเอาได้ วิธีการก็คือเขาจะกักล่างไว้แบบนี้ครับ แล้วก็จะเดินไล่ปลาตั้งแต่ตรงนู้นแหละสองคนลุงโคนกับลุงเหม สองคู่หูเนี่ยแหละครับ <laughs> ไล่ปลามาแล้วเดี๋ยวเราจะปิดล่างตรงนี้ ปลามันก็จะอยู่ในก่ำในโกมตรงนี้ครับ จากนั้นก็รื้อตรงนี้ออกให้โล่งเตียนแล้วก็ทอดแหกัน อ่ะวิธีการเดิมๆครับที่เคยพามาทำบ่อยๆเนาะ จุดนี้นี่ บางครั้งที่มาเนี่ยโหปลาตะเพียนตัว โลสองโลเยอะเลยครับ เดี๋ยวดูว่าคลิปนี้เนี่ยจะได้หรือเปล่า ให้ดูบรรยากาศ การลงการรื้อก่อนนะ วันนี้ช่างณเดชน์ ขอถ่ายอยู่ข้างบนอย่างเดียวนะครับไม่ได้ลงด้วยเพราะว่า ป่วยมาสองวันแล้วครับ เมื่อวานเพิ่งไปฉีดยามาเข็มหนึ่งเสียงเสริงเปลี่ยนหมดแล้วนี่ช่วงนี้อากาศ เปลี่ยนแปลงบ่อยเข้าหนาวเข้าร้อนก็ ป่วยกันเยอะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยเนาะทุกคน ตราดนี่หนาวเดี๋ยวบางวันก็หนาวบางวันก็ไม่หนาวบางวันก็ร้อนโอ้ย เยอะแยะไปหมด นี่ พาลุงโคนมาแล้วครับวันนี้ <laughs> แย่ปลาไล่ปลาไป ลุงโคนไอ้ไอ้ลงไม้ไม้เนี่ยบ้านเราก็เรียกละโกมอะ โกมนะ ลงโกม แล้วก็กักไอ้ตัวผะอวนเนี่ยเขาเรียกดางไอ้เรียกล่างใช่ไหม
หลัง
ลงโกมกักล่างถอดแหเนาะบ้านเรา เออ แต่ถ้าทางอีสานเขาจะเรียก
ด่าง
ดางลงดางไอ้ตรงนี้เขาเรียกลงก่ำนะครับตรงไม้ไม้เนี่ย แล้วก็หวานแหเนาะ แต่ละพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ ทางเหนือทางใต้เนาะทางภาคกลางวิธีการแบบนี้นี่ เขาเรียกอะไรก็ทักทักมาคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเนาะจะได้ จดจำไว้เป็นความรู้แบ่งปันวิธีการหากินครับ เนี่ยทางตราดเนี่ยรู้แล้วล่ะว่า ลงโกมอ่อยเหยื่อ กักล่างทอดแห ทางอีสานก็ลงกำ อ่อยเหยื่อ ลงดางแล้วก็หว่านแหอ่า ทางเหนือทางใต้ทางกลางนะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าวิธีการแบบนี้เรียกคล้ายๆกันหรือเปล่าหรือใครจะเรียกแปลกไปจากนี้อีกครับ ส่วน ไอ้ล่างแรกที่ลุงโคนเขามากักเนี่ย เขาจะมากักตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ เพราะว่าปลามันจะได้ ไม่แห่เนาะ ปกติที่เห็นเขากักเนี่ยเขามากักช่วงเช้ามืด แล้วตอนเขามามาลงมาไล่ปลาเนี่ยก็ตอนนี้ประมาณเก้าโมงเช้าครับ อ่าวิธีการหากินนะ จากนั้นเริ่มรื้อ โกมไม้นี่ออกครับ ไก่แล้วครับทุกคน ไก่ได้ทอดแหกันละ ยืนถ่ายก็ตัวสั่นๆมือสั่นๆหน่อยนะครับคลิปนี้นี่ป่วย บอกตามตรงเลยว่าป่วยมากๆครับช่วงนี้นี่ แต่ตรงนี้มันเป็นหมายใกล้ๆบ้านแล้วก็ได้ข่าวลุงโคนพอดีก็เลยเออ ขี่รถมาเล่นสักพักหนึ่งครับ <laughs> มาดูลุงโคนจับปลาดีกว่า <laughs> เอาเนี่ยอุ้มมาแล้วเนี่ย
อันเหล็ก แต่รู้ไหม
ตอนนี้มีเกมการเมืองเกิดขึ้นแล้วครับ เริ่มย้ายขอนของกันละเนี่ย เริ่มทำลายคู่แข่งแล้วครับ <laughs> มีการย้ายขอน ออกนะทุกคน
อืม
เอ๊ะนี่มันเกมการเมืองหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ใหญ่ขอนเกี่ยงเลย
เออ ขอนใครขอนมันต้องจำไม่ได้นะ
อ่าแล้วยกมานะ
<laughs> เอาละครับ เริ่มทะเลาะกันเองแล้วล่ะ
ไม่เอา
<laughs> นี่อ่ะดูขอนนะ
ตายไป
ไก่
<laughs> เออ <laughs> เริ่มมีเกมการเมืองเกิดขึ้นครับ เริ่มทำลายคู่แข่งแล้วตอนนี้ วิถีแบบนี้ก็สนุกสนานนะครับลงน้ำงมปลาเล่นน้ำจับปลานี่นี่นี่กระโดดอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะพร้อมแล้วทุกคน ลุงหมีขึ้นแหแล้วนี่ <laughs> ลุงหมีขึ้นแหจะทอด ลุงโคนไล่ ขยะเข้าไปหาแหลุงหมีนะนี่เอาแล้วครับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดแล้ว <laughs> เอา
เอา เอาดีนะเอาตรงไหนเอาให้แน่
<laughs>
ถ้าถ้าถ้าเอาตรงนี้เดี๋ยวเอามุมนู่นนะ
เออ
เต็มเมื่อเอาลองดูอ่ะถ้าไม่เต็มเอาเอา เอา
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 เอาแล้วครับ
เอาดิ
สงครามประสาทเริ่มแล้ว
เอา นั่นไงเห็นไหมเต็มตรงไหนเนี่ย
<laughs> เขาแบ่งกันนะ สองคน ลุงหมีเอาครึ่งนี้ครับลุงโคนเอาครึ่งโน้นนนอ่ะ เริ่มมีการขิงกันแล้วนะ
จมดิน แล้วนี่ยังไงเนี่ย ฮะเนี่ย ทำอะไรน่ะเวลาเหรอลายก็ลาย ดีๆลายลายยังไงงั้นน่ะ
เริ่มสนุกกับคนแก่หาปลาแล้วนี่
เดี๋ยวดูแผน
โอ้ยลืมลืมลุงเหมเขาบอกว่าอย่าพูดว่าเขาแก่ในคลิป เขาต้องเรียก เรียก
โอ้ย เต็มเลยอ่ะ
อยู่บ้าน อยู่บ้านนอกนี่เขาเรียกกันลุงเหมนะแต่ถ้าไปอยู่ในเมืองเขาเรียกพี่เหมใช่ไหม มันหอมอเอเหมเหมือนกันใช่ไหม เรียกได้ทั้งเหมทั้งเหมนะ แต่ถ้าเรียกเหมต้องเรียกพี่ครับ การที่ ลุงคนกับลุงเหมเขาทอดเมื่อสักครู่นี้ครับเขาไม่ได้ทอดแหเพื่อให้มันครอบปลาเลยนะเขาทอดเพื่อ โอ้ยกระโดดหาตูดลุงเหมละ
ไหน
เขาทอดเพื่อเปิดปากแหแล้วเดี๋ยวเขาจะลงไป
ไหน
เอา
นี่
ไปคุมตลิ่งอีกแล้วก็ไล่ปลาครับอ่า ได้แล้วเหรอ
เอาทำเหยื่อป่ะ
อ่าเอาเว้ย
สูบป่ะ
เอ้ยสูบตายง่ายลุงคน เนี่ยลุงคนได้ปลากระสูบแล้วตัวหนึ่ง มาตรงมุมนี้แล้วเดี๋ยวจะปิดมั้งอ่ะมาแล้ว สูบน้อยสูบน้อย
แล้วไม่ค่อยมั่นใจเดี๋ยวเก็บผักแต่เช้า ผักออกบิณฑบาต
<laughs> ลุงคนเขาบอกว่า
เจ้าเจอ
เขาไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อเช้าก่อนออกมาหาปลานี่เจออะไรนั่งคน เจอพระเหรอ แหมถ้าคนหาปลาออกมาหาปลาแล้วเจอพระนี่ถือว่าเลิกไม่ดีครับ
ไม่โต ไม่ใช่ตัวโดดตัวโดดตัวทั้ง
<laughs> ปลาอะไรนี่ ช่อนเหรอ ตัวแรกครับ เดี๋ยวเก็บให้คนยื่นมาโยนมาเลยก็ได้อ่า นี่โอ้ยโอ้ยไปอีกไปอีกจับไปหน่อย <laughs> เอา แหมทำให้เพื่อนตกใจอีกนะ
ตกน้ำตกน้ำ
<laughs> เอาเนี่ยครับ ได้มาแล้วปลาช่อน นี่ ใส่ย่อมย่อมครับแบบนี้ ลุงโคนเหมือนหัวเราะอีกแล้วครับเป็นไงอะ
เป็นไง
โตไหมอู้ย
เอาอะไรขึ้นมาเนี่ยฮะเอาอะไรขึ้น
ตัวนี้ช่อนใหญ่ โอ้ยดู
เอาอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
หาปลาไปก็ขิงกันไปครับสองคู่หู
ก็ไม่อยากจะมันเลย
โอ้ย แม่ตัวโตเลยครับ เผลอๆติดโลเลยตัวนี้นี่ ทำไงรวบรวบแหไว้ก่อนนะ โอ้ใหญ่ครับใหญ่
เขาว่าดูถูกเลย
<laughs> แต่วันนี้ตะเพียนไม่น่าจะเข้าเนาะลุงควรเนาะ เพราะว่าน้ำมันน้อยเนาะเขายังไม่ปิดฝายอ่ะ
ไม่มี
ปกติปลาตะเพียนเข้าดีๆต้องช่วงน้ำเต็มคลองเนี่ยเนาะ จะอ่อยปลาตะเพียนเข้าง่าย
คุณจะเอาอาหารมาหวาน
อ่า
เดี๋ยวก็นั่งรถไหล
<laughs> เชียร์เพื่อนเชียร์ให้ขาดนะ <laughs> น่าจะมีแค่สองตัวนะครับ
ลงตัวหมดแล้วเฮ้ย
ปากนี้เนี่ย
อะไร โดนโดนลัง
จะเอาขึ้นละแต่ว่าลุงโคนก็ปลดพวกปลาเล็กๆปล่อยไปหลายตัวอยู่นะ ปลากระสูบตัวแรกที่ขึ้นนะครับลุงโคนก็ปล่อยไปละ ตัวมันยังเล็กเกิน นี่ต้องตัวอย่างนี้ครับ ขิงเพื่อนซะดิบดีแล้วไม่ได้จับออกมันหลุดหายทั้งคน เพื่อนแช่งอยู่นะเนี่ย
ตัวนี้ไม่หลุด
<laughs> เล่นซะเหนื่อยแล้วนะ หมดแรงละ โอ้ย มาหาปลาแล้วได้ใหญ่ๆแบบนี้ก็ชื่นใจแล้วทุกคน ได้กับข้าวแล้วครับ ลุ้นๆปากเพื่อนนน เพื่อนยังไม่ขึ้นเลย <laughs> ถ้าไหนลุงเหมสองศูนย์แล้วนะนี่ <laughs>
ก็นำกันทุกทีเนี่ย คนนั้นมาห่วงแดงก็นำ
เลย วันนั้นมาหนองน้ำแดงกันก็ได้ไปหลายตัวครับ อืม บับโอ้ยดูกันหน่อยดิ โอ้ยโลโล อย่างนี้ก็ไซส์โลครับนี่ นี่ทุกคนกำไม่รอบอะ ปลาอะไรอะ ปลาช่อนนะ โอ้ ไม่เล็กอีน่ะ แม่ ได้แบบนี้ก็ได้มือแล้วนี่เนาะแม่ แหมไปมัดไว้ซะหมดแรงไงเกือบตายอ่ะ มาครับผมโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตัวโดดเอง
เออตัวที่กระโดดชนล่างนะ ปลาเล็กๆอื่นได้ไหม
ของเห็นเห็นนี่
อ่ามีตะกับมีอะไรอยู่ครับ นี่ แต่ใหญ่ๆคือปลาช่อน <laughs> แมะไว้ก่อนครับ ปลาตะกับเล็กๆพอมีครับได้กันอยู่หน่อยนึงนี่ แต่ว่าพระเอกที่ได้คลิปนี้กันกับลุงโคนได้ ปลาช่อนสองตัวแล้วครับใหญ่ตวงแล้วก็ย่อมตวงนี่ลุงเหมได้ ช่อนใหญ่ตัวนึงครับ อ่ะก็พอได้กับข้าวคลิปนี้ มาสรุปรวมช็อตสุดท้ายกันสักหน่อยนะนี่ ปลาเล็กๆส่วนใหญ่ก็จะปล่อยหมดนะครับไม่ได้เอาเลยนี่ ปลาตะกับพอมีปลากระสูบพอมีครับแต่ว่า หลักๆเนี่ยลุงลุงก็จะเอาไซส์ปลาช่อนอย่างเงี้ยครับ นี่ของลุงโคนนี่สองตัว ไปแล้วนะ <laughs> แล้วก็ลุงเหมได้นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปจับปลาเขาก่อนแล้วล่วงน้ำอีก นี่ คลิปนี้ก็ได้ทั้งหมดเท่านี้ครับ คลิปหลักช่างณเดชน์ยังไม่ได้ออกเลยนะก็ต้องพักผ่อนอีกสักวันสองวันครับ ให้ไข้มันหายให้ดีแล้วเดี๋ยวไปออกกันต่อส่วน คลิปนี้ก็มาเล่นกับลุงโคนเขา ก็ได้พอได้กับข้าวนะครับยังไงก็ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเข้าครัวกัน เข้าครัวกับคุณยายนะวันนี้คุณยาย ทอดปลาเค็มใช่ไหม
จ้ะ
เอาเลยครับ ปลาช่อนแดดเดียว เสร็จแล้วนะครับปลาทอดยาย ปลาช่อนแดดเดียวทอดกรอบครับผม น่ากินมากๆนี่เดี๋ยวมาชิมกันนะครับ นี่โอ้โหวันนี้ชิมนอกสถานที่ใช่ไหม มาถึงเวลาของสาวหนองคายแล้วครับ
ค่ะ
จัดข้างแปลงผักตัวเองเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ข้างหลังปลูกอะไรอ่ะ
ปลูกผักบุ้งค่ะ
เพิ่งจะทำแปลงเนาะ
ใช่
เดี๋ยวดูอัปเดตนะสาวหนองคายก็จะปลูกอะไรบ้างปีนี้นี่ <laughs> ปลา ปลาช่อนแดดเดียวใช่ไหมเปรี้ยว
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรบ้าง
มีน้ำพริกเกลือ แล้วก็ส้มตำ
น้ำ น้ำพริกเกลือเนี่ยเป็นน้ำพริกมะอึกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ส้มตำเหลือจากเมื่อเที่ยง
ใช่
ส้มตำขอดขอดใช่ไหม
ค่ะ
สาวหนองคายนี่เขาขาดไม่ได้นะส้มตำเนี่ยอ่ะ แหมบรรยากาศดีเหลือเกินเนาะข้างแปลงผัก
ค่ะ
อ่ะ
อืม
อืม
อื้อฮือ
ใช่ได้ไหม ปลาช่อนตัวนี้ไม่ใช่ของลุงโคนกับลุงเหมนะ
อืม
เป็นปลาช่อนที่เราทำมาเองครับพอดีลุงโคนกับลุงเหมเขาได้ไม่เยอะช่างณเดชน์ก็เลยไม่ได้ขอแบ่งขอซื้อเข้ามาครับ แต่ว่าเรามีปลาช่อนกันอยู่แล้วก็ทำเมนูปลาช่อนเนี่ยนะเปรี้ยว
ค่ะ
อ่ะ เสียงก็ยังป่วยยังเปลี่ยนอยู่ครับตอนนี้
<chuckles>
<laughs> นี่
นี่
อ่า ส้มตำหน่อยส้มตำหน่อย นี่เดี๋ยวไม่เข้าคอนเซปต์นะ กินจนมะละกอหมดต้นนะครับ
มะละกอออกไม่ทัน
ออกไม่ทัน
สุดยอด
ยอดไหม อ่ะเดี๋ยวกินข้าวกันดีกว่านะเปรี้ยว
ค่ะ
ปิดคลิปเลยครับ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ชอบคลิปแบบนี้ช่วยกันกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย